คนเห็นกันก็เกิดเกิดการผิดคิวขึ้นนิดหน่อยแล้วกันครับผมก็ตามคลิปทุกคนก็จะเห็นว่า reaction นะตอนนั้นผมอาจจะงงๆหน่อยเพราะว่ามันเกิดมีการผิดคิวขึ้นนะหน้างาน
เราเราใจแป้วไหมตอนนั้นแบบเฮ้ยไม่ขึ้นชื่อไม่ขึ้นรูปไม่อะไรเรา
ใจแป้วไหมผมว่ามันเป็น feel งงมากกว่าครับผมคือมันเป็นจังหวะที่เหมือนตอนตอนเช้าเราก็มาซ้อมไงครับแล้วเสร็จปุ๊บจังหวะที่เราต้องหันเงี้ยถึงคิวเราหันก็เอ๊ะทำไมบนจอมันไม่มีชื่อเราขึ้น หรือไม่มีรูปเราขึ้นเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือเราหันผิดคิววะเราก็เลยหันกลับไปใหม่ก็หันกลับมา แต่กลายว่าอ๋อก็ไม่ขึ้นก็จนน้องไมกี้เรียกเราก็แบบเออเดินไปงงๆนั่นแหละครับแล้วในคลิปเลย
แต่แต่มันถึงขั้นนอยหรือซีเรียสไหมคะเพราะแฟนๆเขาก็จะรอชมเราไงอะไรอย่าง
โอ้โหก็ถ้าสำหรับตัวผมผมว่าผมเข้าใจแล้วกัน ผมรู้สึกว่าการทำงานในรูปแบบเนี้ยด้วยความที่มันเป็น live streaming ด้วยใช่ไหมครับผมผมว่ามันมันไม่มีใครอยากให้เกิดความผิดพลาดอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับผมผมเลยรู้สึกว่าเออก็สามารถเข้าใจได้ในจุดนี้เพราะพี่ๆทีมงานทุกคนเขาน่าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะตอนนั้นได้ดีที่สุดแล้วครับผม
พอหลังจากมันเกิดการแล้วมันได้มีการมีคำอธิบายมาถึงเราไหมครับ
ครับผมก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ๆ
ทีมงาน
พี่ๆครับผมเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรตรงนี้เพราะว่าเอาจริงๆอย่างที่ผมบอกคือมันเป็นอุบัติเหตุมันไม่มันมันไม่มันไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้นอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับผมทุกคนก็อยากให้งานออกมาดีออกมา flow ทุกคน
แต่มันดันมีภาพที่เราโยนขวดน้ำเล่นหลายคนเลยบอกว่ากลัฟหน่อย
ทำไมเรา
ทำไมเราต้องนั่งเล่นอย่างนั้นลูก
ตอนที่เราแบบฟิปฟิปปวดฟิป
เอ
เออที่
อ
ไม่
ขวดอยู่ข้างสนามนั่งแบบงง
ไม่ได้นอยไม่ได้นอยคือมันเป็นจังหวะที่เหมือนกับว่าสีอื่นเขากำลังทำกิจกรรมอะไรสักอย่างอยู่
สงสาร เราว่างเราว่าง
และเราและเราก็ว่าง เราก็ว่างแล้วพอด้วยความที่แบบเราใช้แรงมาทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราไปนั่งเฉยๆอ่ะมีแอร์อย่างเงี้ย
อ่า
ง่วงครับพี่
อ๋อก็ซึมมันซึม
ใช่เราก็เลยเออไหนๆก็กินน้ำก็โยนขวดเล่นรอไปพลางๆอะไรครับ
อ่า คือคือ moment ตอนนั้นอารมณ์มันเป็นยังไงคะมัน
ง่วง แค่นั้นเลยครับผม
ไม่พอเราก็เพนกลับมา
ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันมันใช้แรงตั้งแต่เช้าด้วย และทีนี้เหมือนกับว่าพอใช้แรงตั้งแต่เช้าแล้วเจอแอร์เงี้ยแล้วมันเป็นจังหวะที่นั่งพักอะครับ
มันก็เลยอ่อม
อาใช่มันก็เลยอ่อม
อ่าก็พี่พี่ปวด
แต่กลัฟคิดไหมว่าอยู่ดีมันก็บานปลายใหญ่โต
อืม
ณวันนี้มันก็ยังไม่จบมันรู้สึกยังไง
ครับ ก็ รู้สึกยังไงเหรอครับผมว่า มันก็เป็นเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้ทุกคนเกิดขึ้นอ่ะผมว่าทุกคนถ้านำในจุดเนี้ยนำไปปรับปรุงแก้ไขพัฒนาในงานต่อๆไปมันก็จะเป็นผลดีต่อทุกคนด้วยผมว่ามันก็แอบมีผลดีอยู่เหมือนกัน
แต่อย่าง
อ่าอ่าก็ที่พี่ขออนุญาตถามมันมีโยงไปถึงจีน่าด้วย
อย่างแฟน
ครับ
ว่านู่นเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยกลัฟได้คุยกับจีน่าหรือให้กำลังใจน้องไหม
อืม โอ้ก็มีทักไปคุยนะครับผมเพราะว่า เอาจริงๆเราเราก็ ค่อนข้างเข้าใจละกันเพราะว่า เอาจริงๆอย่างอย่างเรื่องเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็เคยมีประสบการณ์หรือว่าก็เคยโดนจากพวกเอ่อ anti-fan หรืออะไรอย่างเงี้ยมาบ้างแล้วเราก็พอจะเข้าใจว่าสถานการณ์ณตอนนั้นอ่ะพอโดนอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกยังไงหรือว่ามันจะมี feel แบบไหนเราเลยเออทักไปให้กำลังใจน้องเขาหน่อยดีกว่าเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าน้องเขาก็ไม่ควรจะต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้เหมือนกัน
แต่เราได้คุยกับน้องแล้วใช่ไหมอ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับผม
เขานอยมาเขานอยมา
ก็ถ้าถามว่านอยไหมเป็นใครใครก็นอยแหละครับผมเพราะว่าถ้าถ้าเป็นตัวผมโดนเองอ่ะผมก็นอยแต่ว่าสำหรับน้องเนี่ยผมว่าน้องเขาเป็นคนเก่งน้องอาจจะนอยแหละแต่คือผมว่าน้องเขาสามารถจัดการอารมณ์หรือว่าจัดการสถานการณ์อะไรต่างๆได้ดีอยู่แล้ว
แต่กลัฟก็กำลังใจเขามาตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าเราต้องเล่นคู่กับเขาแล้วใช่ไหมเพราะมันก็มี ราม่าก่อนหน้านั้น
อ่าใช่ครับผมก็จริงๆก็ให้กำลังใจตั้งแต่ก่อนมีดราม่าแล้วแหละครับผมเพราะว่า แต่ไม่ได้ให้กำลังใจในในเรื่องแบบนี้นะแต่ให้กำลังใจว่าสู้ๆนะเพราะว่า
น้องทำงานกับเรา
พี่ไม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 ่ได้เก่งมากอะไรอย่างนี้ก็เลยบอกแค่ว่าน้องก็สู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วรู้รู้ว่ามีแน่
ซับซับหน้าผากไม่ได้ซับตรงนี้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันซับไม่ทัน
อ่าครับ
บอกว่า
อย่างแฟนๆก็แบบ support กับโปรเจกต์ให้กำลังใจเราเยอะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ปิดรู้สึกยังไงกับคำว่าปิดยูเนียนมอลล์
หลายคนแซวเขาบอกว่า
ก็ ก็ก็ไม่เชิงปิดไม่ไม่ปิดครับผม
ซื้อยูเนียนมอลล์แล้วก็ไทม์สแควร์เลยนะคะ
เออ
ไม่ขนาดนั้นก็ก็ ก็ยังไงดีก็ขอบคุณแล้วกันเราก็ขอบคุณทุกการ support ทุกๆกำลังใจที่พี่ๆแฟนคลับทุกคนทำให้แล้วกันครับผมก็เห็นทุกๆโปรเจกต์ครับผมแล้วก็ขอบคุณมากๆหวังว่าจะ support กันมานานๆแล้วกันครับ
มันทำให้เรารู้สึกแบบดีแบบใจชื้นขึ้นใช่ไหมจากคำบอกแรกแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ใจชื้นขึ้นไหมก็ใจชื้นขึ้นนะเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าพี่ๆแฟนคลับเขาน่ารักอยู่แล้วแล้วพอแบบพี่ๆเขาสม่ำเสมอตลอดเนี้ยมันก็รู้สึกว่าเออเรารู้สึกดีใจที่แบบมีพี่เขาเป็นแฟนคลับเหมือนกัน
ช่วงนี้เดินแบบโดนเยอะแบบไปทำบุญอะไรไหมดวงดวงเราเป็นยังไงไหม
เรามีไป
เออ
นั่นสิครับ
เออทำไมช่วงนี้คือแบบว่า
เด็กเด็กธันวาชงว่ะช่วงนี้
เด็กโอ๊ย
เราชงหรือเปล่าเราชงไหมหรอ
ใช่ใช่
ไม่พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้ว่าเด็กธันวาเราชงหรือเปล่าเราชงหรือเปล่าล่ะ
ใช่ ครับผม
เราเราชงหรือเปล่าล่ะ
คิดว่าไม่นะเพราะว่าเพราะว่าผมคุณคุณว่าปีที่แล้วผมมาชง
อ่า อ๋อ
อ่า
แต่ไม่รู้ปีนี้ชงอีกหรือเปล่า
แต่เราก็
ผมก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่แน่ใจ
แต่เราก็ใส่บุญทำบุญเรื่อยๆอยู่แล้วตัวพี่กับเอง
อ่าสายบุญด้วยครับผมแต่ว่าถ้าสายมูเนี่ยจะเป็นทางคุณแม่
อ่า
จะเป็นลมคุณแม่ครับผมจะให้เราแบบไปแก้บนหรือว่าไม่เชิงแก้บนแก้ชง
อ่า
แก้ชงอะไรแบบเนี้ยครับผมค่อนข้างบ่อย
โอเคไหมคะ
ครับผม
โอเคไหมคะโอเคครับขอบคุณค่ะ
เอ๊ขอบคุณครับ
พี่กราฟซับซับพี่เต้ซับให้หน่อย
ซับหน้าก่อนต้องซับหน้าก่อน
เหงื่อมันออกเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
มันร้อน
เรามันยังไงล่ะ
แต่เหงื่อมันไม่เยอะเท่าความหล่อหรอก
เออ
อะไร
อะไร
อ่ะครับต้องพี่ลูก
อ่าเนี่ย
อ่ะต้องพี่นะมีความสุข
ปั่น
อ่ะต้องพี่นะมี